สวัสดีครับผม Marnpin กับ Channel feelthai ใน YouTube อยู่ที่ท่าน้ำนนท์นะ นี่ก็ศาลากลางเก่านนท์ มา นั่งเรือครับ14 บาท ตอนเย็นนะฮะ เดี๋ยวดูกันว่าเป็นไงมั่ง แต่ผมจะไม่ไปสุดทางนะครับจะไปแค่ ตรงแถว เทเวศหรือท่าพระอาทิตย์ นะครับ นั่งไกลจะออกยาก นี่ เรือก็กำลังรอผู้โดยสารออกนะครับ ตั๋วก็เนี่ยครับ14 บาทนนทบุรีและวัดราชสิงขรนะครับนนทบุรีก็คือท่าน้ำนนท์นะครับ เวลานั่งเรือพยายาม นั่งเกลี่ยๆกันด้วยนะครับ เรือสองด้านนี้คนก็จะนั่งน้อยแต่ว่า เรือ นี่ถ้าเป็นเรือเล็กกว่านี้นะครับจะต้องระวัง ช่วยๆกันนั่งเรียงสองฝั่งแล้วก็ อย่าลุกกระทันหันนะ แล้วโดยเฉพาะเรือลำเล็กที่ ออกไปดูวิวดูอะไรเงี้ยถ้า อย่าเทกันไปข้างใดข้างหนึ่ง ต้องค่อยๆขยับครับ ครับเรือก็ออกแล้วนะครับ กำลังติดตาม Channel feelthai ใน YouTube อยู่นะครับ นี่ครับเรือลักษณะเดียวกันกับที่เรานั่งนะฮะ ฝั่งนู้นคือฝั่งธนนะครับฝั่งนี้คือฝั่งกรุงเทพแต่ว่าตรงนี้ยังไม่ใช่กรุงเทพครับตรงนี้ยังเป็นเขตนนทบุรี เมืองนนท์นี่เป็นจังหวัดที่มีสองฝั่งครับ นี่เหมือนเป็น หอรับส่งข้าราชการของชลประทานครับ มีละอองน้ำ มันจะมี แถวประมาณแถว5แถว6นะครับที่นั่งแล้วน้ำมันจะกระเซ็นขึ้นมาปกติ แล้วก็ขึ้นกับทิศทางลมด้วยนี่มันกระเซ็นออกไปด้านข้างแต่ว่าลมพัดเข้ามาได้อย่างนี้ มันก็พัดละอองน้ำเข้ามาโดนตัวได้ครับ ตรงนี้เป็นที่นั่งคนขับนะครับ สังเกตว่าเขามีพัดลมส่วนตัวอยู่ตรงนั้นนะ ก็เป็นที่นั่ง ใต้ชูชีพใต้ที่นั่งจะมีชูชีพนะครับ มีชูชีพ อ่า อ่า อ่าโอเคโอเคได้งั้นส่งมา อ่า อ่าอ่าโอเค โอเคได้ได้ได้อ่า อ่า อ่าอ่าโอเค ได้ได้อ่า นี่ก็เป็นบ้านเรือนนะครับ โบนี้เป็นศาลาเก่า แต่บ้านนี่สร้างใหม่ แถวนี้มีทั้งบ้านเก่าบ้านใหม่นะครับก็เป็นชุมชนอยู่ริมน้ำ ฝั่งรถฝั่งกรุงเทพครับ ก็จะมีบ้านแบบ ปลูกแบบอยู่กับลำน้ำนะครับ จริงสมัยก่อนก็มีบ้านปลูกกับลำน้ำเยอะแยะนะครับ เป็นธรรมชาติวิถีชีวิตชุมชนแล้วก็ มี เรือแพอะไรต่างๆ อันนี้วัดเขียนนะ ตอนนี้ก็ประมาณ 5 โมงเย็นนะครับ บรรยากาศสบายๆชมวิวริมน้ำ ลมพัดเย็นๆนะ ก็หลายคนอาจจะไม่เคยนั่งเรือด่วนนะครับแม้กระทั่งเพื่อนผมคนกรุงเทพเองนี่ไม่เคยนั่งเรือด่วนนะ หรือว่าเรือข้ามฟากก็ไม่เคยนั่งนะครับก็ รีวิวให้มือใหม่นะครับ มีคนบอกว่าให้ไปรีวิวคลองแสนแสบแต่ว่ามัน ค่อนข้างจะรีวิวลำบากนะครับ ถ้าอยู่ในเรือแล้วมันไม่ค่อยเห็นอะไรเท่าไหร่ แล้วก็ มีผ้าใบกั้นนะฮะกั้นน้ำนะครับวิวไม่ค่อยเห็นนะฮะ แล้วก็มันจะแคบๆนะครับถ่ายแล้วก็จะไปโดนคนอื่นเยอะนะครับมันก็ไม่ดี ถ่ายอย่างเงี้ยเรือด่วนเห็นวิวเห็นอะไรดีกว่าครับ ตรงนี้ก็วัดอะไรไม่ทราบเหมือนกันวิ่งระยะห่างมาผมก็ไม่เห็นตัววัด เดี๋ยวดูจาก Google น่าจะเป็นวัดเขมาภิตารามนะครับ เราดูจาก Google Map นะครับ นี่เป็นประตูน้ำ นี่เป็นพวกเรือลากนะ กำลังเยอะนะครับเรืออย่างนี้ลาก เรือเป็นโอ้โห มหาศาลเลย พอนครไทย ที่เห็นตรงด้านในนี้คือการไฟฟ้าฝ่ายผลิตนะครับ ตรงนี้เขาจะมีโรงไฟฟ้า เนี่ยฮะแล้วก็ จะมีหล่อเย็นนะฮะนี่เป็นเหมือนน้ำตกอยู่ข้างในเนี่ยเห็นไหม มองเห็นไหมครับนี่เป็นน้ำอยู่ข้างใน รู้สึกจะเป็นการ ระบายความร้อนอย่าง ตรงนี้จะเป็นไอความร้อนขึ้นมา ก็ผลิตไฟ ให้กรุงเทพครับ ตรงนี้จะเป็นเนี่ยครับเป็นน้ำตก ม่านน้ำลงมา อันนี้เป็น น้ำตกอันซีนของ กรุงเทพนะครับ นี่บอกที่ท่านเห็นคือละอองน้ำจากหอหล่อเย็นนะ เข้าใจว่าที่นี่นะใช้น้ำมันในการผลิตนะ อ๋อมีเรือด่วนวิ่งสวนมาอีกลำครับ แน่นเลยครับเพราะว่าขาออกมาจากกรุงเทพ ตอนนี้เราขาเข้า เวลานี้คนจะน้อยครับ นี่ครับสะพาน เรียกสะพานอะไรแล้วเนี่ย สะพานพระราม 7ครับ ตรงนี้ก็ท่าสะพานพระราม 7ฝั่งธนบุรี เดี๋ยวนี้มีหลายสะพานมาก ก็มี สะพานที่เป็นสะพานรถไฟ สะพานที่เป็นสะพานเก่านะครับ แล้วก็สะพานที่เป็นรถไฟฟ้านะ เราก็กำลังจะลอดใต้สะพานนะครับ อ๋อมันมีสะพานที่เป็นทางด่วน ตรงนี้น่าจะเป็นทางด่วนนะ แล้วก็อันนี้สะพานเก่า เมื่อก่อนตรงนี้ที่โล่งๆเนี่ยนะฮะ จะเป็นรถผ่านด้วย อ๋ออันนี้สิทางด่วน เฮ้ยไม่ใช่ อันนี้รถไฟ ผมชักจะงงแล้วนะ เยอะจัดครับ ผิดพลาดยังไงก็ขออภัยครับ ฝั่งนู้นมีหอนาฬิกา วัดสร้อยทองนะครับ นี่ก็ท่าวัดสร้อยทอง ส่วนตรงนู้นวัดวิมุตตยารามครับ ตอนนี้เรืออีกลำกำลังสวนมาแล้วครับ สังเกตว่ามีเรือจากกรุงเทพเยอะนะครับ เรือทุกลำเป็นเรือไม้นะครับ บางอันจะเริ่มเป็นไฟเบอร์กลาสแล้วมั้ง แต่ผมก็เห็นเป็นไม้อยู่ซะเยอะนะครับ ถ้านั่งด้านหัวเรือเนี่ยเสียงดังจะน้อยกว่านะครับ นั่งท้ายเรือเสียงเครื่องยนต์จะดังมาก อันนี้เป็นสะพานรถไฟฟ้านะครับ ผมไม่แน่ใจว่าสายสีอะไร นี่เป็นเรือของกองทัพเรือนะครับ น่าจะเป็นเรือรับส่งพนักงาน รับส่งเจ้าหน้าที่ครับ นี่ครับสะพานรถไฟฟ้าที่สร้าง ยังไม่เปิดให้บริการเลยครับอันนี้ ไม่รู้สายสีน้ำเงินหรือเปล่า นี่ก็มีหลากหลายเชื้อชาติวัฒนธรรมครับตรงนี้มีมัสยิดนะฮะ ส่วนด้านนี้มีศาลเจ้าจีนครับ ด้านนี้ ท่าเรือเทเวศ อันนี้พวกเรือลากเรือโยงนะครับผมก็ไม่มั่นใจว่าจะเป็นเรือ แต่ว่าตรงนี้จะเป็นเรือสะพาน นี่ท่าเกียรติกายนะครับ ครับเรือก็แล่นไปต่อครับ นู้นเป็นฝั่งนู้นเป็นร้านอาหารนะ ตรงนี้ก็บริษัทบุญรอดเบเวอรี่นะครับเบียร์สิงห์นะฮะ ก็เรือด่วนผ่านไปอีกลำหนึ่ง โอ้ตอนนี้เมื่อกี้เจอคลื่นจากเรือที่สวนมานะครับ แล้วก็มีเรือมาอีกลำครับ นี่ครับมีแต่เรือออกมาจากกรุงเทพด้านใน น้ำจะเส้นนี้ เจอคลื่นสวนครับ จริงน้ำไม่ได้เชี่ยวอะไรนะครับ แต่ว่าเจอคลื่นเรือด่วนอีกลำที่สวนในระยะใกล้ แล้วก็ช่วงนี้เรือออกมาเยอะครับจากกรุงเทพ นู่นก็เรืออีกลำ ตรงนี้ท่าน่าจะสามเสน นี่มีป้ายริมน้ำสามเสนนะครับแล้วก็ วิเศษไก่ย่างอ๋อวิเศษไก่ย่างเขามาทำตรงนี้เหรอ เขามีสาขาก็เห็นแวบๆอยู่ นี่ก็เป็น เรืออีกลำครับรอเราเข้าท่าก่อน แล้วเขาจะเข้าถัดไปนะครับ สังเกตนะครับเขาจะมีคนเรืออยู่ท้ายเรือคอยถือเชือกอยู่นะครับ เชือกเนี่ย จะเอาไปผูกกับโป๊ะนะจะมีหลักเหล็กอยู่บนโป๊ะ อันนี้ก็มีคอนโดสูงๆขึ้นนะครับหลายแห่ง
เพลงอะไรวะ
อันนี้โรงแรม Royal River ครับ เห็นตรงนั้นคือสะพานสังฮีนะครับเป็นสะพานกรุงธนบุรี ข้ามไปก็ตรงไป สวนดุสิตสวนสุนันทานะครับ โรงเรียนเซนคาเบียว นี่ครับครัวขนาดน้ำ นี่ก็เป็นร้านอาหารนะ
นัดพวกเราอ่ะแก๊งพวกเรามากินกันเลย เออแพงแพงเขาเก็บตังค์ ไม่ใช่ราคาแบบ KFC นะมึงกูเคยมากินตอนขายชาครับ
ก็เดี๋ยวจะไปท่าเทเวศแล้วนะครับเดี๋ยว ผมจะไปท้ายเรือครับที่ริเวอร์ไซด์นะครับตรงนี้มีเรือ อาหารนะครับแต่นี่เป็นเรือภัตตาคารนะครับหลายลำมา เข้าออก
กูเดินไม่เสร็จกูเลยรู้อ๋ออันนี้เอาได้ใช้หลัก
เดี๋ยวไปท้ายเรือก่อนนะครับ นู่นมองจากท้ายเรือก็สะพานกรุงธนสะพานสังฮี เดี๋ยวจะเข้าท่าเทเวศ ตรงนี้ห้ามยืนนะครับยกเว้นกำลังจะลงเท่านั้นนะ สะพานพระราม 8ท่าเทเวศ วัดเทวกุญชร วรวิหาร เขาจะ มีเสียงนกหวีดเป็นสัญญาณนะครับกับคนขับ เราก็จะเอาเชือกไปคล้องห่วงนะ ให้เรือหยุดก่อนนะครับค่อยข้าม ครับก็เข้าใกล้ก็ข้ามได้ละ นี่ก็เรือที่นั่งมาครับกับ สะพานพระราม 8ท่าเทเวศครับ มีร้านอาหารเข้าท่าเนี่ยนะ นี่เลยครับเรือที่นั่งมา มีก็มีร้านอาหารริมน้ำด้วยนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นอาคารของตัว สถานีหรือท่าเรือนะครับ ตรงนู้นด้านที่ผมเดินมาครับแต่ละท่า จะมีลักษณะไม่เหมือนกันนะฮะ แตกต่างกันไปตามลักษณะ ภูมิศาสตร์ประวัติศาสตร์การก่อสร้างท่า แล้วก็อะไรต่ออะไรนะครับ ตรงนี้ก็จะเดินออกไปครับเรียบ น่าจะเป็นคลองผดุงนะครับ ออกไป ใครจะไปต่อรถเมล์หรืออะไรถ้าไม่อยากเดินก็จะมีวินมอเตอร์ไซค์ครับผม นี่ครับก็รีวิวเบสิกการเดินทางด้วย รถให้ด้วยเรือด่วนเจ้าพระยานะครับ รีวิวมาฝากกันจากนนทบุรีไป แล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ